ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศหมายของเรานะฮะ นี่ครับประตูน้ำเชียงรากนะฮะ รอยต่อระหว่างคลองนะฮะ ครั้งที่แล้วผมตกอยู่ฝั่งด้านนู้นนะฮะ แต่วันนี้เรามาตกด้านนี้แทนนะฮะ ครับก็กลับสวัสดีนะครับนานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ จี ที Fishing Thailand นะ สายตกแบบ โง่โง่ ก็วันนี้นะผมพาแล้วนะฮะ นี่ครับ หมายตรงนี้นะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของคลองเปรมนะ แต่เป็นรอยต่อระหว่างอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นประตูน้ำ เชียงรากนะฮะประตูน้ำเชียงรากนะฮะ ทางนี้ถ้าไปทางนี้ จะไปโผล่คลองเปรมนะ ส่วนไปทางนี้ก็จะไปโผล่คลองเชียงรากนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับหมายนี้นะฮะ ว่าเราจะมีแต้มมีตัวไหมฮะ เสียงลมเสียงรถอาจจะดังนิดนึงนะฮะเพราะว่าลมที่นี่ลมเย็นมาก แต่ตอนนี้ที่พูดอยู่ยังไม่ค่อยมีลมก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ผมลงเป็นตะกร้อหน้าดินสี่หลังนะฮะสี่หลัง ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะฮะ แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนะฮะก็ฝากนานาเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันฮะ ครับผมก็สำหรับเหยื่อที่ผมน่าใช้ในวันนี้นะฮะก็นี่ครับ สูตรสองรสดีฮะของน้าต้นลำลูกกานะฮะจากที่ อี พี ก่อนหน้านี้นะฮะ ผมนำสูตรสองรสดีนะ มาถล่มวังยี่สกนะฮะกับประตูน้ำเชียงรากนะฮะตรงนี้ฮะ แต่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะอันนี้ผมมาตกอีกด้านหนึ่งด้านที่ อ่ามันเชื่อมกับคลองเปรมไม่ใช่ด้านที่ อยู่ฝั่งด้านนู้นนะฝั่งด้านนู้นมีน้ำขึ้นน้ำลง อ่าถามว่าทำไม ถามว่าทำไมมาตกฝั่งนี้ หมดแล้วยี่สก <laughs> หมดแล้วไปดูมาแล้วน่าจะไม่มีตัวแล้วน่าจะหมดแล้วก็เลยลองมาดูฝั่งนี้ดูว่า จะมีปลานิล กินเหยื่อเราบ้างไหมก็เดี๋ยวมันสำหรับวันนี้นะก็ หมายคลองเปรมอะหมายปลานิลก็เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าตรงประตูน้ำเนี่ยจะมีปลานิลเข้ามารวมฝูงบ้างไหมโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวครับแต้มหมานครับแต่ตัวนี้ฟาวนะฮะแต่ก็มีอาการกินเบ็ดนะครับ โอเคครับแต้มหมานครับแต้มหมานครับหนึ่งตัวครับนับแต้มครับ ครับสำหรับหมายนี้นะฮะ ก็ ผมว่าเหมาะสำหรับสายชิลนะฮะ บรรยากาศดีฮะเย็นร่มรื่นนะฮะใต้ร่มไม้นะฮะดูเสียงลมเนี่ย ไม่รู้ว่าเสียงลมจะเข้าไปมากน้อยแค่ไหนแต่ผมว่าค่อนข้างดังเลยเสียงลม โกกลมด้วยกำลังต้านลมเลยใหม่ ก็ อ่าที่ที่ผมตกตรงนี้หมายที่ผมตกตรงนี้อยู่ ติดกับอ่า สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรตินะฮะเป็นเหมือนสวนหย่อมฮะแต่ว่า คือมันเป็นเหมือนสวนหย่อมร้างแล้วตอนนี้ไม่ได้มีการทำนุบำรุงนะฮะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกพอสมควรเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเนี่ย เห็นไหมฮะ ก็มีร้านค้านะครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะฮะมีห้องน้ำห้องน้ำก็ อ่ากินแล้วเห็นไหมกินแล้ว น่าเป็นตะเพียนนะฮะถ้ากินแบบนี้ เหมาะสำหรับสายชิลหมายนี้ก็คือ มันมีสิ่งอำนวยความสะดวกพอสมควร เมื่อกี้มีอาการกินนะอย่างที่เห็นในกล้องแต่ว่ามันไม่ไปต่อนะน่าเป็นปลาเล็กนะหรือเนี้ยก็เป็นพวกปลาตะเพียนนะ แล้วก็ เราพูดถึงสถานที่นะเหมาะเหมาะฮะเหมาะฮะ แต่เรื่องได้ตัวนี่ไม่รู้นะ ต้องมาลุ้นกันเอานะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันมีที่จอดรถเยอะพอสมควรนะฮะก็จอดรถได้ฮะรถใหญ่จอดได้สบายฮะ นั่งพามีถ้ามีครอบครัวมานั่งปิกนิกได้ฮะ ชิวๆเดี๋ยวไปลุ้นกัน กินสองคันเลยฮะแต่มันกินเบา มาแล้วครับ ปลานิลครับผม แต่เมื่อกี้ไม่ได้ช็อตวัดนะ มันกินเบาอ่ะ นี่ก็ไซส์ สามนิ้วนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบนะฮะ ผมน่าจะลงเบ็ดได้ประมาณ สี่สิบ นาทีแล้ว เพราะว่ากว่าจะวนหาหมายอะไรอีกนะฮะ ก่อนหน้านี้เราไปดูหมายอื่นมาแล้วฮะ ไม่รู้ไปไหนก็เลย ลองมาดูหมายประตูน้ำนะฮะ ก็ได้สองแต้มแล้วฮะ แต่จริงๆปลากินเรื่อยๆนะ แต่ว่า มัน มันไม่ลากอ่ะ มันกินเหมือนมันมาฉวยเบ็ดเฉยๆ อย่างแรง อยู่ไหม โอ้โห สงสัยจะเป็นงานตะเพียนเยอะฮะ งานปลานิลไม่ค่อยมี คือจริงๆหมายนี้นะฮะ เท่าที่ผมสันนิษฐานได้นะ อ่า เนี่ยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เท่าที่ผมสันนิษฐานได้นะ อ่า เผอิญต้นไม้บังนะ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นนิดนึง เนี่ยครับ ถ้านั้นนะเห็น สะพานสีเหลืองๆนั่นนะฮะ ตรงช่วงแนวสะพานนะฮะ จะมีตะข่าย ผมคิดว่าน่าเป็นตะข่ายนะ กั้นอยู่นะ ทำให้หมายนี้ปลาใหญ่ๆอาจจะเข้ามาไม่ถึงนะฮะ ก็จะเป็นปลาเล็กๆเยอะนะฮะ แต่ก็เดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะ เผื่อจะมีปลาใหญ่หลงเหลืออยู่บ้างนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่มีตะข่ายเนี่ย ผมคิดว่าทางเนี้ย น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอะ ที่ซ่อนตัวที่ดีของเขาในระดับหนึ่งเลยนะจาก โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้พลาดครับ เมื่อกี้กำลังจะไปยืนถ่ายป้ายอยู่ โอ้โห ขึ้นเป็นวงน้ำเลยโซเลอร์เลย พอเราจะทำอะไรไกลๆเบ็ดเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยโอ้ โอ้ ดวงมันยังไม่ได้ปลาใหญ่เลยอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้เมื่อสักครู่เสียดายมากเลยฮะเมื่อกี้ผมอยู่ไกลฮะผมเดินไปถ่าย ป้าย ป้ายไอ้ประตูน้ำฮะ ไอ้คันเนี้ยคันแรกอะ ผมกินอย่างแรงเลย กดรีโมทแล้วไม่รู้ว่าจะติดกล้องหรือเปล่านะฮะ แต่แบบ ผมอยู่ไกลผมวิ่งมาวัดก็ไม่ทันแล้ว เสียดายมากขึ้นเป็นวงน้ำเลยอะ เสียดายสุดๆก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อฮะว่าจะเป็นยังไง ครับก็สำหรับหมายนี้นี่ถือว่าเงียบมากเลยนะฮะในวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งฝั่งด้านนู้นนะที่ผมเคยได้ยี่สกเมื่อ อี พี ที่แล้วนะ ก็ยังเงียบเลยนะฝั่งด้านนู้นก็มีน้าๆตกอยู่ประมาณ สองสาม ท่านนะ ก็ ไม่ได้ตัวเหมือนกันฝั่งนู้น มีลูกพุกอยู่ตัวหนึ่งก็คือปลาช่อนแต่พุกได้ปลาช่อนกินตะกร้อหน้าดิน ก็เงียบเลยเหมือนกัน ส่วนเราก็ มีกระชากแรงไปทีเดียวนะ แล้วคิดว่าน่าจะเป็นปลานิลแหละ แล้วก็เงียบเลยหลังจากนั้นก็คือเงียบเลย เป็นปลาเล็กซะส่วนมากนะฮะที่เข้ามาตอดแล้วก็คือมันไม่ลาก ก็วัดก็ไม่ได้ตัว ตรงนี้น่าจะ อย่างว่าโดนข่ายดักไว้ อาจจะไม่มีปลาใหญ่หลงเหลือเข้ามานะ ถ้ามีก็คงจะได้ตัวยากหน่อย โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ
เลยพี่เอาเลยเอาเลย เอาเลยพี่สวยครับจังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมเราได้ปลานิลไซส์สิบแปดโลขึ้นมาแล้ว โอ้ยพี่ปลา
มาเว้ยปลาแล้ววะ
หลุด
เอ้าหลุดเฉย
หลุดเฉย
อะไรวะ
ปลานิลพี่เห็นอยู่
เออเห็นอยู่ว่าเป็นปลานิลเอ้ยถ้ากินอย่างเงี้ยปลานิลแน่นอนเลย
เห็นไหมว่ามันเป็นปิ้ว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 เลย
เรียบร้อยเลยครับหลุดครับปลานิลด้วยแต่ตัวไม่ใหญ่มากนะตัวประมาณสามนิ้ว
ปั้นเหยื่อใหม่ลองใช้เหยื่อนั่นดิพี่ประเทศจีนอะ
ครับณช่วงเวลานี้ก็ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะกับหมายประตูน้ำคลองเชียงรากนะฮะ ก็ วันนี้ แต้มอาจจะไม่สวยงามนะครับแต่ก็ยังมีแต้มยังไม่ถือว่าแห้วนะฮะก็โอเคสำหรับวันนี้เราก็ได้ประมาณ สามสี่ แต้มนะฮะแต่เป็นแต้มเล็กๆนะฮะแต่เดี๋ยว สามสี่ แต้มเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้น้องที่อยู่ในคลิปนะฮะเอากลับไปที่บ้านนะฮะส่วนเราวันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วตัวผมเองก็ถึงเวลาที่จะกลับบ้านแล้วนะฮะโอเคถ้าชอบใจคลิปนี้นะฮะก็ฝากน้าๆเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม